ทุกๆวันฉันคิดว่าจะทำคลิปอะไรดีลง YouTube บางวันคิดหนักตั้งแต่เช้ายันค่ำบางวันคิดตั้งแต่ค่ำยันเช้าแต่ฉันกลับกลายแพ้ลุงพลที่นั่งกินข้าว แก้วของจริงของจริง ลุงหลงพลบอกเกี่ยวลุงหลงพลบอกเกี่ยวลุงบอกได้คำเดียวว่าลุงบอกเกี่ยวอีหลีอันนั้นลุงพลกกอกแต่นี่ลุงพลกกมีแก้ว ภาษาเราอะเฮ็ดหยังกูบ่ได้ดอกเราซ้ำนี่กูกินเหล้านี่บ่เคยเมา มีแต่หาก ผมนี่จบปริญญาตรีจากชิคาโก
แล้วไงต่อ
ปริญญาโทจากออกฟอร์ด
สุดท้าย
ออกเหล็กขาย
เอาละฮะท่านผู้ชมครับโอ้โหผมสงสัยอย่างหนึ่งนะฮะทำไมซองดูฮีชอบอัดคลิปอยู่ในรถตลอดเลยนะฮะมันเป็นอะไรครับ
ครับต้องบอกไว้ตรงนี้ชี้ชัดจับตาเลยท่านผู้ชมครับทำไมผมถึงต้องชอบอัดคลิปในรถท่านผู้ชมครับผมเคยอัดในเรือหางยาวแล้วเสียงมันดังมากเลยท่านผู้ชมครับ <laughs> แจ๋ว
ฮะ
ไปซื้อเบียร์นะยังไง
ไปร้านไกลๆเนาะมันจะค่อยไวดี
ไปร้านท้ายบ้านเลย
ปากซอยปุ่นน่ะ
นี่ปากซอยพุ่นละไป
ไกลเด้
ไม่ต้องขี่รถย่างเอาย่างเอา เฮ้ยไปซื้อไหนลูก
โอ้อีหยังวะ
ไปแป๊บเดียว
เดี๋ยวลงเลย
แก้วแนวนี้ อย่าคิดว่าตัวเองมีปีกแล้วจะบินได้ขนาดผ้าอนามัยมีปีกแท้ๆมันยังอยู่ได้แค่ในหีเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่ายิงพยองตนหากไม่มีขนหมอยฝากไว้ให้เปลี่ยนแก้ว
อาหิตี
ว่าไงอาหำสวด
ว่าพอจะมีโอกาสได้ซี่ลือสักครั้งหนึ่งไหม
แล้วแต่นิสัยและสันดานเถอะ
แก้ว